ดูเร่องค์หญิงแล้วนะเพคะ
ใช่ไหมคะ
งงงงงง
แต่ถ้าองค์หญิง
ต้องเลือก
ตัดสินใจบ่ได้ผมมีความสามารถหนึ่งที่จะให้องค์หญิงได้เบิ่งแบบโตต่อโต
ว้าว
ความสามารถอหย่าง
การเล่นลิ้นครับ
เล่นหลินฮะแล้ว
เจ้าเจ้าเอาเจ้าคือบรรดามาทีแรกอ๋อ
อะ
เจ้าคือบรรดามาทีแรก มันมามีในบท
นี่บอดี้การ์ดคนที่หนึ่ง
บอแมนหมายถึงว่าเล่นลิ้นแบบ
โอ้ยเบบีอันนี้เบบี
ฮะ
เบบี
มึงอยากเฮ็ด
บักเสกอยากเฮ็ดครับเอา ถามมา เสก
ยัง
การเรียนเล่นนี่ต้องพระเอกเสกเวทมนต์ครับผม
ลองเบิ่งดูเสก
ทรงไม่ยังเลย
เอาเบิ่ง
เบิ่งเจนุแล้วม่วงอยู่หันเห็นบ่หัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว การเล่นเล่นที่ถือไปที่เขาต้องแลบลิ้นออกมาง่ายๆนี่ครับ
ครับผม
ออกไปเออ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 
พนาพนาคะให้ถามมานึงนะค่ะ
อะไรครับ
อย่าเบิ่งการเรียนเกี่ยวปลอมอยู่ป่ะ
โอเคครับให้น้องเดี๋ยวให้องค์หญิงเลือกเลย
ตัดบทแท่ง
พอแล้วครับไม่เอาแล้วนะครับ
โอ้เหรอ
ครับผม
องค์หญิงเพคะ สั้นเสด็จเลือกเลยเพคะหนึ่งพอหาองค์หญิงจะเลือกเบอร์ใดเพคะ
เลือกแค่คนเดียว
เลือกแค่คนเดียวส้มเหลือเอาไปตัดอ้อยเพคะ
เขาตัดอ้อยกับร่างขาดไหล
อย่าเลือกลิงนะเพคะ
เอา
อย่าคิดว่าผู้ใดดี โบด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 
คนอันหนาเงี้ยวๆนะเพคะ
ยังเกาะ
คนหนาเงี้ยวๆ
ผู้เล่นดีๆนะเตี๋ย
อีปอบจะบอกองค์หญิงเลือกกูจังไหนเนาะ
บอกเขาคุณ
น่ะคือแม่กลางงามไปสิไปเอาอยู่หัน
ในต้องเสาอีฮา
อะไรองค์หญิง
เออ
องค์หญิงเรียกให้มันคือคนเด้อค่ะ
อย่าเลือกลิงนะ
อย่าเรียกลิงนะคะ
คนแรกไม่เอานะคะ
ผู้นี้ดูบอบบาง ผู้นี้ดูบอบบางเกินไป
อ๋อผู้นี้ดูบางแสดงว่าผู้นี้แข็งแกร่งกันแล้ว
ผู้นี้ดูหนาเกินไป
ดูนะ
ผู้นี้กับหุ่นกำย่ำอยู่
ว้ายนี่นี่
ผู้นี้ก็เป็นตะเบิงอยู่แต่ว่าสูผู้นี้บ่ได้
ได้แล้วได้แล้วตบมือ
เพราะว่าเขาคู่กัน
องค์หญิงเพคะ
เออ
สวีทละปลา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 
ไม่ยัง
โอ้ยซุ่มลินเบบีนี้แน่
เห็นแล้วไปเขาอย่าพูดอะไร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 
บริการเสก บริการเสก องค์หญิงบ่เลือกคนปกติ
เป็นยังคือบางสัน
องค์หญิงส่งชอบเที่ยว องค์หญิงเลยเลือกทางรถไฟ
เอา
ไม่ยัง
อย่างกระทั่งรถไฟค่ะ
ข้าง ดูคางด้วยเหมือนทางรถไฟเลย
โอ้
ฮะ
เงาไหม ข้างเงาคือทางรถไฟหรือมึงเห็นวะ
เอ้ยกดกดไอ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 กด
บริการเห็นไหม
ไอไอ
บริการ
เดี๋ยวมือกองมึงออกมากูไปตีเอง กูเล่นเองตีเองแล้วมึงนี่
องค์หญิงครับ โอ้ย
โอ้ย
จากวันนี้เป็นต้นเรื่อย
ต้นไป
ไป องค์ชายเพคะองค์หญิงองค์องค์ชายองค์หญิงเพคะ ผู้ชายคนนี้อยากจะพูดมา จากวันนี้จะมีเราเรา
ๆ ไม่ใช่ครับ
โอ้ยเนาะ
จากวันนี้เป็นต้นไปครับ
ต้นเลื่อย
ผู้ชายคนนี้ จะขอดูแลองค์หญิงเท่าชีวิตของผมเอง
สรุปมึงสิเป็นบริการหรือมึงสิเป็นผัวเขา
บริการตัวบักคุ้ย
เอาตี
ผมสามารถให้องค์หญิงได้แม้กระทั่งชีวิต และก็จิตวิญญาณของผม ต่อให้ตายวิญญาณผมก็ลุกขึ้นสู้เพื่อองค์หญิง
พูดจริงๆเหรอ
พูดจริงๆครับ
ถ้าเธอที่ต้องการมาดูแลองค์หญิงของฉัน เธอบอกว่าเธอถวายชีวิตของเธอ
ครับ
เธอจงลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ แล้วก็เอามือมากอดองค์หญิงของฉัน เอามือกอดองค์หญิงของฉัน แล้วก็บอกว่า ผมจะดูแลองค์หญิงตราบชั่วชีวิตนานเท่านั้น พูดไป
เอาก็หัว
เขาตาทั้งรอบนี่
เอาตี ขออภัยองค์หญิงเพคะ
ยิง
กอด จะดูแลองค์หญิงตราบชั่วชีวิตนานเท่านั้น
เขาจะดูแลเธอตราบเท่าชีวิตนานเท่านาน
เป่าร้ายกูหูแตงไห้อีก ฉะนั้นแล้วจงหอมแก้ม หอมแก้มองค์หญิงเพื่อเป็นการยืนยัน
ผมยันหัวขาด
เอาปืนมาเดี๋ยวนี้เอาปืนมานี่เอาปืนมานี่เอาปืนมา
เฮ้ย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  มึงต้องหอมนี่มึงต้องหอมนี่เขาจะยิงมึงนี่นั่น
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เขาสี่หอมอยู่
เขาหอม
และ
ไม่ได้และเพื่อเป็นการยืนว่ายืนยันว่าองค์หญิงเลือกเธอ องค์หญิงต้องหอมแก้มคืนนะเพคะ หอมเพคะ
หอมเลยหอมเลย หอมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นม
หอมเลย
ไม่อย่าง
สรุปแม่นมเป็นองค์หญิงหรือเฮาเป็นองค์หญิง
ให้ฉันเป็นองค์หญิงเองบ่เพคะ
โอ้โอ้เพคะองค์หญิง
กอดกอดขึ้นเลย เพื่อเป็นการยืนยันว่าผู้ชายคนนี้จะดูแลองค์หญิงตราบชั่วนั้นเท่านั้นนะคะ
ต้องกอดพ่อหมอ
ถ้าว่ากอดถ้าว่ากอดนุกกอดนะคะ
องค์หญิง
กอด แล้วก็หอมแก้มผู้ชายคนนี้
หอมข้างเดียวพ่อพ่อเพคะ ต้องหอมอีกข้างหนึ่งครับผม
ผมว่าท่านหอมอยู่
โอเจเอาหอมก่อนครับ
หอมแล้วก็บอกว่า
สวนลิ้นไปเลย
หนูจะเชื่อหนูจะเชื่อใจในในบริการคนนี้พูดไปลูก
ต้องบอกสำเนียงนี้พอไหม
จัง
หนูจะเชื่อใจ
พูดไหมหนูจะเชื่อใจ
หนูจะเชื่อใจ
ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้
ตราบนานเท่านั้น
ตราบนานเท่านั้น บอกซื่อๆกับใจทำนองนอนดีเนาะ
หอมอีกเถอะ
หอมอีกเถอะ
เพราะว่าหนู
หอมไม่
เพราะว่าเพราะว่าหนูเพราะว่าหนูบริมาได้ไรนี่ไรเมื่อกี้นี่ มีคนถามหาเยอะ หอมอีก ว่าจะเฮ้ยแม่น้อมอยากหอมด้วย
ว้ายจะแป้หอม
โอ้ยหนูเลยว่ามีสีดเหมือนสีดลูกอะไรเฝ้า อาจิโตกอดกันแน่
กอดกัน แล้วบริการก็บอกว่า
ว่า
องค์หญิงครับ
ครับผม
ครับ
ผมขอ
ผมขอ
ดูแลองค์หญิง
แด่ลูกองค์หญิง
ดูแล
ดูแล
ดูแลดูแล
ดูแลองค์หญิงครับ
ด้วยรอยจูบอีกครั้งหนึ่งครับ
อาจารย์
ด้วยรอยจูบอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวจูบ
ตาดองค์หญิง ขอแสดง
พ่อแล้วเขาติดเตยเขาแล้ว
ขอแสดงความยินดีกับองค์หญิงเฉยๆองค์หญิงบริมาเลยเมื่อกี้ก็อยากดอกองค์หญิงเน่าเว้ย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 เฮ้ยบริการยังคือเป็นจังซี่ งัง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 
แล้วบริการก็บอกว่า
กอดเน่บริการกับกอดองค์หญิง
ลอตเตอรี่บ่ครับ
ไปความปลอดภัยต่อองค์หญิงเลย บริการกอดองค์หญิงเนี่ย แล้วกินหอดแฟนคนเคยเว้า
เฮ้ย
เสียงผู้ใดมาลัดออกปากกูละสูบ่เห็นเงาสิคงอวยแท้นอเหลือคนรวยเอาใจเจ้ายุกิน้องสั่งบ่มาล่าเอ้ย ละหนาวหัว
ถึงแล้วมั้ย
เอา
ละหนาวหัวใจได้แต่ห้อง